จับเข่า เล่าเรื่อง
ความเดิมตอนที่แล้ว เรื่องประหลาดยังคงเกิดขึ้นกับพระใหม่ไม่หยุด ทั้งหลวงตาหรือพระอาจารย์ที่หายไป ไหนจะเหตุการณ์แปลกๆอันเกิดขึ้นรอบตัว รวมไปถึงพระทั้งวัดที่จู่ๆนัดตัวไปธุดงค์ ไหนจะตอนกลางคืนได้ยินเสียงฝีเท้าอีก ก่อนจะรับชมรับฟัง ผมขอสักหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ยามวิกาลดึกดื่น อันเป็นเวลาควรจะจำวัดอยู่แต่ในกุฏิทว่าพระใหม่ก็ได้ลุกขึ้นนั่ง เนื่องจากเสียงฝีเท้าของใครบางคนที่ดังอยู่ข้างนอก เนื่องด้วยที่ว่ากุฏิที่ตั้งอยู่ในป่าช้า จึงได้ยินเสียงชัดไม่น้อย พระใหม่ค่อยๆลุกจากเตียง เดินตรงไปที่บานหน้าต่าง เพื่อจะเปิดแง้มดูในสิ่งที่สงสัย ทว่าเพียงแค่ดึงล็อกเหล็กขึ้น ผลักบานหน้าต่างออก เสียงเอียดเบาๆ ก็ดังด้วยความเก่าสภาพของหน้าต่างทันใดนั้นก็มีเสียงฝีเท้าอันเคยดังอย่างช้าๆ ก็เกิดดังรัวที เสียงดังเข้ามาใกล้ พระใหม่รีบกระชากหน้าต่างเข้ามาปิด โดยที่ยังไม่ทันเห็นภายนอก แต่ทว่ามันก็ปิดไม่ได้ อาการตระหนกเกิดขึ้น พร้อมๆกับแรงที่ออกดึงเข้าหาตัวอยู่หลายครั้ง กระทั่งดวงตาเหลือบเห็นผ้าอะไรบางอย่างสีส้มๆ ติดอยู่กับขอบหน้าต่างพอดี พระใหม่รีบดึงผ้านั้นออกทำให้หน้าต่างปิดได้อย่างสนิท ลงกลอนล็อกอย่างเรียบร้อย ไม่ถึงอึดใจ เสียงฝีเท้าก็มาหยุดอยู่ตรงหน้าบานหน้าต่าง พระใหม่ไม่สามารถขยับเขยื้อนได้ กลัวว่าจะเกิดเสียง เสียงแรกที่เข้ามาในหัว คิดว่าเป็นพระผีผิวกายสีดำ เพราะตอนที่เห็นในก่อนหน้ายืนจ้องดู เหมือนว่าพระผีก็จะมีเท้าทั้งสองข้างด้วย ขณะกำลังใคร่ครวญคิด ด้วยความกลัวอันกัดกินหัวใจอยู่นั้น ก็มีเสียงพูดอะไรบางอย่าง คำพูดอื้ออึงฟังไม่ได้ศัพท์ พระใหม่คิ้วขมวดหยุดความคิด เกี่ยวกับพระผีทันที โจรเหรอ พระใหม่หลุดปากพูดออกมาอย่างเบาๆ ทว่าขณะใช้ความคิดอยู่กับตัวเอง เสียงฝีเท้าก็เกิดขึ้นอีกครั้ง ซึ่งในครั้งนี้มันก็ค่อยๆไกลห่าง เหมือนว่าจะเดินลงจากกุฏิไปแล้ว เวลาล่วงเลยผ่านไปสักครู่หนึ่ง พระใหม่ที่ยังนั่งที่เดิมก็เริ่มขยับตัว หลังจากมั่นใจแล้วว่าบุคคลปริศนานั้นไปแล้ว ทว่าเพียงลุกขึ้น อาการตะคริวก็เกิดขึ้นมาทันที เนื่องจากนั่งอยู่ในท่าเดิมเป็นเวลานานๆ ต้องกลับมานั่งกับพื้นอีกครั้ง เหตุเดินไม่ไหว ขณะกำลังนั่งใช้มือนวดน่องของตัวเอง เสียงเคาะประตูก็เกิดขึ้น ท่าน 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 พระใหม่จำเสียงเรียกอันคุ้นหูนี้ได้ แกคือหลวงพี่กุฏิข้างๆ พระใหม่จะอ้าปากขานรับ แต่ด้วยที่ตอนนี้จิตตกกลัวว่า ไอ้คนที่ปรีมาที่บานหน้าต่าง หรือตามความคิดเป็นโจรจะได้ยิน เลยไม่ได้ตอบกลับไปในทันที ทำให้หลวงพี่กุฏิข้างๆ เรียกขึ้นมาอีกครั้ง ซึ่งพระใหม่ก็คิดได้ว่า หากโจรนั่นมันอยู่ใกล้ คงจะได้ยินเสียงของหลวงพี่ท่านนี้แล้ว พระใหม่กำลังจะอ้าปากพูดขานรับ แต่ไม่ทันได้เปล่งเสียง หลวงพี่ที่ยืนอยู่หน้าประตูก็พูดขึ้นว่า เห็นไหม คิดมากไปเองเขาจำวัดไปแล้ว หลับเป็นตายเลยเชียวละไม่ได้นอนตั้งคืนนึงแน่ พระใหม่ได้ยินเต็มสองรูหูจึงหยุดที่จะขานรับก่อนที่หลวงพี่จะเดินจากไปตามที่ได้ยินเสียงฝีเท้าไกลห่างทว่าพระใหม่ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าอีกเสียงด้วยพระใหม่เริ่มคุ้นคิดในหัวว่าทำไมหลวงพี่จึงพูดอะไรแปลกๆแล้วพูดอยู่กับใครกระทั่งความอยากรู้ประจวบกับตะคริวหายพอดีจึงทำให้มีแรงลุกขึ้นคว้าประคตกับตะเกียงเจ้าพายุเพื่อจะออกไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่โดยประคตที่หยิบมาคิดว่าหากเจอผีจะฟาดเข้าให้ส่วนตะเกียงนั้นก็จะเอามาใช้เป็นแสงสว่างแต่ดันจุดไม่เป็นเสียอย่างนั้นด้วยความที่เป็นคนในเมืองก็เลยเปลี่ยนมาใช้มือถือเปิดไฟแฟลชแทนพระใหม่เตรียมพร้อมเสร็จสรรพเรียบร้อยค่อยๆเดินไปที่ประตูแง้มเปิดมันอย่างเบาเสียงเพื่อดูว่ายังมีใครอยู่ข้างนอกอีกหรือไม่เมื่อไม่พบว่าใครยืนอยู่ข้างนอกจึงค่อยๆเอาตัวสอดผ่านบานประตูอันเปิดแง้มพอดีกับตัวออกมาอันดับแรกพระใหม่ส่องไฟไปที่ระเบียงกุฏิปรากฏเห็นเป็นรอยเท้าประทับจากขี้ดินที่เหยียบข้างล่างเต็มไปหมดจึงสรุปได้ว่านี่เป็นคนไม่ใช่ผีแน่แต่ทำไมต้องมาที่กุฏิของตนด้วย จากนั้นพระใหม่ก็เดินลงจากกุฏิมุ่งตรงลงมาข้างล่างเพื่อมองดูรอยเท้าว่ามุ่งไปทางไหนซึ่งมันมุ่งตรงไปแถวๆศาลาพระใหม่จึงเดินตามรอยเท้าที่เห็นนี้ไปเดินมาได้สักครู่หนึ่งหนทางที่ต้องเดินผ่านมันก็เป็นป่าช้าซึ่งมีต้นตะเคียนเจ้าปัญหาที่เคยมีอดีตพระจบชีวิตลงอยู่ตรงทางผ่านพอดีทำให้พระใหม่หยุดเดิน เรียกสติกลบความกลัวแต่มือก็กำประคตแน่นโดยมีความหวังเล็กๆว่าผีพระก็มิอาจจะชนะประคตทว่าในจังหวะนี้เองก็เกิดเสียงแซกๆบริเวณต้นตะเคียนตามที่ตามองเห็นพอดีพระใหม่สติแตกกระโจนเข้าในป่าข้างทางหมอบลาบไปกับพงหญ้าและพื้นดินอันเปียกชื้นโดยมือปิดไฟจากมือถือเหตุว่าไม่รู้ว่าจะเป็นคนหรือผีตาจดๆจ้องๆไปยังจุดที่เกิดเสียงพบเป็นใครบางคนกำลังยืนอยู่หน้าต้นตะเคียนขนกายของพระใหม่ตั้งลุกชูชันเพราะร่างนั้นยืนนิ่งแงนมองต้นตะเคียนอย่างไม่วางตาด้วยที่มันมืดฟ้าปิดทำให้พระใหม่ไม่รู้ว่าร่างนั้นเป็นคนหรือผีแต่จิตใจอันเตรียมพร้อมมาแล้วอย่างดีนั้นทำให้ไม่ละสายตากระทั่งเห็นว่ามีดวงไฟสีส้มเหลืองนวลจากที่ไกลๆสาดมาทางร่างที่กำลังยืนอยู่แต่ด้วยที่ว่ามันเป็นแค่ดวงไฟมันแผ่ขยายไม่ถึงทว่าก็มีเสียงตะโกนเรียกพูดขึ้นว่า มาได้แล้ว เสียงอันคุ้นหูนี้พระใหม่ก็จำได้ดีว่าคือเสียงของหลวงพี่กุฏิข้างๆซึ่งทันทีที่สิ้นเสียงร่างที่กำลังยืนมองต้นตะเคียนก็รีบจ้ำอ้าวตรงไปตามเสียงเรียกทันทีทำให้พระใหม่รู้แล้วว่าเป็นคนไม่ใช่ผีว่าแต่เป็นใคร แล้วทำไมหลวงพี่จึงออกมาเดินเตะๆในความมืดทำให้พระใหม่ลุกขึ้นหลังจากเห็นว่าพวกเขานั้นไปกันหมดแล้ว พระใหม่ค่อยๆเดินตามลัดเลาะขอบทางเดินโดยคิดว่าหากเกิดอะไรขึ้นจะพุ่งแอบข้างทางและไฟจากมือถือก็ไม่ควรเปิดอีกไม่เช่นนั้นอาจจะโดนจับได้ระหว่างเดินจนมาถึงต้นตะเคียนที่อยู่ข้างๆพระใหม่ก้มต่ำรักษาจิตมั่นพร้อมกับพูดกับตัวเองว่า เราเป็นพระเราประพฤติดีมาตลอดไม่เคยผิดธรรมวินัยความดีปกป้องตัวไม่มีอะไรมาทำเราได้พระใหม่คิดบวกวกไปวนมาอยู่เช่นนี้เท้าเร่งย่างก้าวผ่านไปอย่างไม่มีปัญหาใดๆตามมา พระใหม่รู้สึกว่าเดินมาไกลได้พอควรห่างจากต้นตะเคียนแล้วพระใหม่ยืนถอนหายใจด้วยความโล่งอกที่ไม่เกิดอะไรขึ้นกับตนอีกทั้งบัดนี้ดวงตาก็เริ่มปรับเข้ากับความมืดได้แล้วด้วยทำให้มองเห็นได้ชัดกว่าในครั้งก่อนโดยที่ไม่ต้องพึ่งแสงจากมือถืออีก ทว่าก็คาดสายตากับคนที่ตนสะกดรอยตามแล้วขณะนี้ทำให้ต้องกวาดสายตามองหาร่องรอยที่จะนำทางบุคคลที่ตนกำลังตามหาต่อไม่นานนักก็เห็นแสงดวงไฟจากที่ไกลๆทำให้พระใหม่หันไปจ้องทางที่ว่าดวงตาเพ่งคิ้วขมวดเนื่องจากแสงอันมองเห็นตรงนั้นมันเป็นแสงจากกุฏิหลวงตาหรือพระอาจารย์ที่ดูแลวัดทำให้คิดได้ว่าหรือหลวงตาแกจะกลับมาจากธุระแล้วไม่รอช้าพระใหม่เดินปรีไปยังกุฏิที่ว่านี้ทันทีโดยใจหวังจะบอกสิ่งที่พบเจอเรื่องราวต่างๆกับหลวงตากระทั่งเดินผ่านศาลาอันไว้ใช้ทำพิธีทางศาสนาต่างๆถัดมาอีกหน่อยก็พบเข้ากับกุฏิของหลวงตาแกแล้วตอนนี้ดูเหมือนว่าสติสตังและความคิดของพระใหม่จะเติบใหญ่พัฒนากระทั่งมาถึงหน้ากุฏิหลวงตาปากกำลังจะอ้าตะโกนเรียกแต่ทว่าต้องหยุดการกระทำเหตุว่าไฟมันแวบๆไปแวบมาตรงหน้าต่างราวกับว่ามีคนกำลังยืนถือตะเกียงหรืออะไรสักอย่างเดินอยู่ในกุฏิของหลวงตาซึ่งหลักตามความเป็นจริงแล้วหากเป็นหลวงตาแกต้องเปิดไฟในห้องไม่จำเป็นต้องทำเช่นนี้ประกอบกับบุคคลที่เห็นในก่อนหน้าจึงทำให้พระใหม่สรุปว่าเป็นหลวงพี่กุฏิข้างๆทันใดนั้นหูที่ตั้งใจสดับฟังก็ได้ยินเสียงฝีเท้าที่มากกว่าหนึ่งอันเนื่องจากว่าพื้นเป็นพื้นไม้ประกอบกับมันเป็นช่วงเวลากลางคืนทำให้ได้ยินเสียงชัด จังหวะที่พระใหม่กำลังยืนมองอยู่ในความมืดจู่ๆชายที่ถือแสงไฟ มันก็ผ่านมาตรงหน้าต่างพอดี พระใหม่ที่ไม่ทันได้ตั้งตัวก็ตกใจ ประกอบกับชายที่ถือไฟเหลือบมองมาทางพระใหม่ พระใหม่นั้นทำอะไรไม่ได้ นอกจากจ้องกลับ ปรากฏเป็นหลวงพี่กุฏิข้างๆจริงๆ ทางหลวงพี่แหกปากร้องด้วยความตกใจ เสียงอันดังลั่นที่ร้องออกมาทำให้พระใหม่ตกใจเช่นกัน จึงพุ่งไปหลบตรงต้นขนุนที่มันขึ้นอยู่ระหว่างข้างๆกุฏิหลวงตาและศาลา ไฟยกสาดขึ้นมา จุดที่พระใหม่เคยยืน โดยไม่รู้ว่าพระใหม่ได้หนีไปซ่อนแล้วณขณะนี้ ยิ่งทำให้หลวงพี่ตกใจ แหกปากร้องออกมาด้วยความกลัว เรียกใครที่อยู่ข้างในอีกคนมากับตนด้วย เกิดเสียงเท้าดังกุกกุกกักกักเหมือนกับวิ่งพล่านอยู่ในกุฏิข้างบน ตามมาด้วยเสียงประตูอันกระแทกกับผนังเสียงดังปัง สายตาของพระใหม่ได้เห็น หลวงพี่กับชายอีกคน นั่นก็คือไอ้ไข่ ลงมายืนหอบแฮกๆอยู่ข้างล่างทำให้พระใหม่นั้นตกใจว่าทำไมหลวงพี่กับไอ้ไข่จึงมาอยู่ด้วยกันและขึ้นไปทำอะไรบนกุฏิของหลวงตา ขณะจดๆจ้องๆอยู่ ทั้งสองคนนั้นก็พยายามกวาดสายตากวาดแสงไปรอบๆบริเวณ เหมือนกับกำลังหาอะไรบางอย่างอยู่ แน่นอนว่าพระใหม่ที่เห็น ดึงตัวเองกลับมานั่งหลังพิงกับต้นขนุนเพื่อหลบแสงที่กำลังสาดส่องหาตน จังหวะนี้เองมีเสียงพูดขึ้นว่า ตาฝาดไปหรือเปล่า ปั่นเรื่องไปหลอกคนอื่น แล้วมากลัวเอง กูละจะประสาทเด็ก เสียงกล่าวสำเนียงใต้ พระใหม่จำได้ดีว่านี่คือเสียงของไอ้ไข่ พระใหม่ยิ่งตั้งสมาธิตั้งใจฟัง เหตุคำพูดสนทนามันช่างดูแปลกๆ แล้วก็มีคำพูดตอบกลับของหลวงพี่ว่า ให้มันน้อยๆหน่อยไอ้ไข่ กูเห็นจริงๆ มันยืนอยู่ตรงนี้ ไข่ก็สวนกลับว่า ก็ลงมาดูแล้ว ไม่มีนี่ไง รีบๆขึ้นไปข้างบนตา ชักช้าเสียเวลา สิ้นคำของไอ้ไข่ไม่ถึงอึดใจ พระใหม่ก็ได้ยินเสียงดังป้าบ ราวกับว่ามีการลงไม้ลงมือกัน ตามมาด้วยเสียงของหลวงพี่ว่า พูดจาเคารพกูด้วย อย่าให้มันมากนัก ไปไปไปรีบๆขึ้นไปข้างบน แม่งเอ้ยเสียเวลาชิบหาย ว่าแล้วสองคนนั้นก็เดินขึ้นไปบนกุฏิอีกครั้ง ตามเสียงฝีเท้าที่พระใหม่ได้ยิน ทางพระใหม่ในตอนนี้ที่ได้ยินทุกประโยคสนทนาของทั้งสอง เริ่มสับสนความหมายว่าหมายถึงอะไร พวกนั้นกำลังคิดจะทำอะไรและหาอะไรอยู่ ดูสำคัญพิกล ด้วยความอยากรู้ พระใหม่จึงลุกขึ้น เพื่อจะแอบดูในสิ่งที่สงสัยทำให้หัวไปโดนกับกิ่งใบเตี้ยๆอันมีรังมดแดงเจ้ากรรม สร้างเหนือหัวพระใหม่พอดี เจ้ามดพวกนี้หาได้สนใจว่าจะเป็นพระเจ้าหรือใคร ต่างพุ่งเข้าใส่โจมตีพระใหม่ด้วยความเกรี้ยวกราดทางพระใหม่วิ่งเต้นออกมาจากที่ซ่อนปัดป้องมดที่กำลังรุมกัดตนอีกครั้งหลวงพี่ที่อยู่บนกุฏิผู้สงสัยในสิ่งที่ตาเห็นก่อนหน้ายังจดจดจ้องจ้องอยู่ตรงหน้าต่างในความมืดเนื่องจากตะเกียงเจ้าพายุมอบให้ไอ้ไข่ไปทำภารกิจแล้วเห็นพระใหม่ที่กำลังปัดป้องมดแดงตกใจก็รีบเรียกไอ้ไข่มาดูทำให้ครั้งนี้ไอ้ไข่เห็นเช่นเดียวกับหลวงพี่แหกปากแหกคอร้องตะโกนขึ้นมาทั้งคู่ทางพระใหม่ก็ตกใจไม่แพ้กันจึงวิ่งไปหลบอยู่ในศาลาเป็นเวลาเดียวกันที่ทั้งหลวงพี่และไอ้ไข่วิ่งมาเปิดประตูพอดีทำให้ช่วงที่วิ่งมาเปิดประตูไม่เห็นว่าพระใหม่นั้นหายไปไหนแล้วหลวงพี่รีบคว้าตะเกียงจากมือไอ้ไข่เดินปรีออกมาจากกุฏิพร้อมกับไอ้ไข่เนื่องด้วยความกลัวทันทีทางพระใหม่ที่กำลังแอบซ่อนอยู่หลังเข่งใส่จานชามของวัดชะโงกหัวขึ้นมาดูว่าสองคนนั้นจะหาตนเจอหรือไม่ทว่าดวงตาก็ต้องเบิกโตเมื่อเห็นพระรูปหนึ่งกำลังยืนอยู่กลางศาลาด้วยความที่มันมืดจึงไม่เห็นใบหน้าว่าเป็นใครทางพระใหม่ใจหล่นไปที่ตาตุ่มในหัวคิดว่าพระผีผิวกายสีดำทำไมมาอยู่ที่นี่แล้วไหนบอกว่าจะออกมาแค่ช่วงเทศกาลชิงเปรตขณะคิดกายก็เริ่มสั่นใจเต้นตึกตักตกไปอยู่ที่ตาตุ่มจนกระทั่งพระรูปนั้นค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ทางพระใหม่ที่กำลังซ่อนตัวอยู่ทำให้พระใหม่จับประคตมั่นพร้อมจะฟาดใส่เพื่อไล่ผีสางแต่เมื่อเข้ามาใกล้แสงจากข้างนอกก็สาดใส่ใบหน้าพระปริศนาพอดีทำให้พระใหม่เอ่ยขึ้นว่า หลวงตาพระผีหลวงตาเพราะรอยม่วงช้ำตามใบหน้าทางหลวงตาก็ไม่ได้พูดไม่ได้จาอะไรแกค่อยๆยิ้มเป็นวินาทีเดียวกันที่หลวงพี่กับไอ้ไข่นั้นเห็นรอยเท้าอันเปิดเลิกโคนของพระใหม่พุ่งเข้ามาภายในศาลาจะมีหรือที่พวกเขาจะไม่เข้ามาปรากฏว่าพบเจอกับหลวงตาที่ยืนรออยู่แล้วในใจพระใหม่คิดว่าเจอผีหลวงตาหลอกเขาให้แล้วเจอซะบ้างคิดจะทำอะไรกับกุฏิหลวงตาธรรมดาที่ผีอย่างแกก็ต้องหวงแต่ถ้าว่าหลวงพี่กับไอ้ไข่แลดูจะไม่ตกใจหลวงพี่ยืนจ้องก่อนจะพูดว่า หลวงตาอาพาธอยู่ไม่ใช่หรือไงทำไมกลับมาเร็วซะล่ะนอนอยู่โรงพยาบาลก็ดีอยู่แล้ว เห็นหมดแล้วสินะ หลวงตาตอบกลับด้วยน้ำเสียงเรียบนิ่งว่า พอเถอะ พุทธศาสนาไม่ได้เปลี่ยนตัวท่านเลยหรือไง หลวงพี่ก็สวนกลับทันทีว่า คำพูดแบบนี้แสดงว่ารู้มาตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมมึงบอกกูมาดีกว่าว่าเอาไปซ่อนไว้ที่ไหน หลวงพี่กล่าวพร้อมกับพุ่งเข้าใส่หลวงตาตามสายตาของพระใหม่ที่อยู่ในอาการสับสนแต่ทว่ามันก็ไม่ใช่เวลาที่มาคิดหาคำตอบ ตอนนี้ต้องเข้าไปห้ามก่อนว่าแล้วพระใหม่ก็ลุกขึ้นยื่นแขนออกไปเบื้องหน้าหลวงพี่กับไอ้ไข่ที่ไม่ทันได้ตั้งตัวเห็นก็ตกใจ หงายหลังก้นจำเบาแหกปากร้องออกมาด้วยความกลัวไม่ถึงอึดใจมีชายแต่งกายชุดสีดำสองคนพุ่งเข้ามาจับตัวทั้งหลวงพี่และไอ้ไข่และมีชายอีกคนก็วิ่งเข้ามาหาเขาตะเบะให้กับหลวงตาก่อนเอามือลงและพูดว่า หลวงตาครับ ผมบอกแล้วไงครับว่าให้รออยู่ในรถมันอันตราย หลวงตายิ้มแล้วก็ตอบกลับว่า คนดีผีคุ้มล่ะนะ แกกล่าวพร้อมกับหันมาทางพระใหม่ที่ยืนนิ่งงงกับสถานการณ์ที่เกิดทางชายที่ตะเบะหันมองตามสายตาหลวงตาเห็นพระใหม่ก็ตกใจไม่ต่างจากหลวงพี่และไอ้ไข่ทำให้หลวงตาอธิบายว่าเป็นพระใหม่แล้วทุกอย่างก็เริ่มกระจ่างหลังจากหลวงพี่กับไอ้ไข่โดนจับตัวไปหลวงตานั่งอยู่บนปูนยกพื้นข้างๆกับพระใหม่แกเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าที่แกหายไปในตอนคืนก่อนชิงเปรตเพราะแกตกคูน้ำที่อยู่ข้างๆขณะกำลังอธิบายให้พระใหม่ฟังแกพยายามจะร้องเรียกพระใหม่แต่จุกเสียงจึงไม่ออกจนพระใหม่กลับไปที่กุฏิเนื้อตัวก็เปื้อนโคลนจนผิวกายเป็นสีดำจึงรวบรวมแรงเดินไปที่กุฏิพระใหม่หวังจะขอความช่วยเหลือทว่าเห็นจีวรที่ตากอยู่ข้างๆเลยเอามาเช็ดหน้าเช็ดตัวก่อนมันแสบตาและมองไม่เห็นแต่โคลนมันเลอะเปอะตัวมากเช็ดไม่หมดจึงไปยืนอยู่หน้ากุฏิกลับว่าพระใหม่กลัวไม่ยอมช่วยดีที่ชาวบ้านมาเห็นจึงพาไปส่งโรงพยาบาลพระใหม่ที่ได้ฟังคิดย้อนที่แท้ผีพระที่เห็นคืนก่อนก็คือหลวงตารอยม่วงช้ำก็มาจากหลวงตาตกคูน้ำส่วนไอตอนที่รู้สึกว่ามีอะไรดึง ที่แท้จีวรติดกับตะปูตรงบานหน้าต่างพระใหม่จึงถามกับหลวงตาเรื่องผีต้นตะเคียนและสิ่งที่ทั้งสองคนนั้นอยากได้บวกกับพวกเขานั้นเป็นใครหลวงตาจึงบอกว่าหลวงพี่กุฏิข้างๆเคยเป็นเณรอยู่วัดนี้ตอนหลวงตายังเป็นพระวัยหนุ่มแล้วเขาก็หายไปสิ่งที่พวกเขาอยากได้คือทองของพ่อไอ้ไข่ที่เป็นเสือไปปล้นชาวบ้านมาซุกเอาไว้ตอนหนีมาบวชเพื่อหลบตำรวจหลวงตาในตอนนั้นแอบเห็นรู้เรื่องเข้าจึงแจ้งกับตำรวจแต่พ่อของไอ้ไข่ชิงผูกคอตายเสียก่อนเนื่องจากความผิดปล้นฆ่าทางเดียวหลังจากโดนจับได้คือโทษยิงเป้าในสมัยนั้นพระใหม่กระจ่างทันทีบ่นพึมพำขึ้นมาว่า แสดงว่าผีพระผิวกายสีดำไม่มีจริงเรื่องนี้ก็ไม่มีผีตั้งแต่แรกแล้วคราบสีดำที่จู่ๆหายไปเพราะไอ้ไข่มันเอาจีวรไปซักและโกหกผม เพื่อให้เรื่องที่มันกับหลวงพี่รวมหัวกันปั้นแต่งมีเค้าโครงมากขึ้นหลวงตาหัวเราะก่อนตอบว่า ผีพระผิวกายสีดำ คงเหมือนกับท่านในตอนนี้ พระใหม่ได้ยินก็เหลือบมองตัวเองสภาพเปิดโคลนเต็มตัวในตายังแดงก่ำเพราะเศษโคลนเข้าตาอีกเป็นเหตุที่ให้พวกหลวงพี่กลัวพระใหม่หัวเราะแห้งๆกับสิ่งที่ตนคิดไปเองทั้งหมดจังหวะนี้เองพระใหม่ก็พูดขึ้นว่า สุดท้าย ทุกอย่างก็เกิดจากความโลภ และจิตที่ปรุงแต่ง หากผมสึก ผมจะชักชวนคนในเมืองมาทำบุญที่วัดนี้เยอะๆนะครับ จะได้มีโบสถ์มีเมรุให้ชาวบ้านได้ใช้ กุฏิก็เก่ามากแล้ว ต้องบำรุงรักษา หลวงตาที่ได้ยินก็ถามขึ้นว่า จะสึกแล้วเหรอ ว่าแต่ทำไมไม่อยากรู้เรื่องทองเหรอ พระใหม่ยิ้มก่อนจะบอกว่า ยังครับ ผมอยากบวชต่ออีกหน่อย ผมรู้สึกว่ามีความสุขดี ส่วนเรื่องทองไม่ละ ผมไม่อยากรู้ครับ ผมแค่อยากศึกษารสพระธรรม สิ้นคำหลวงตาก็หัวเราะออกมา แล้วก็พูดว่า มีเมรุ มีโบสถ์ก็ดีไม่น้อยเหมือนกัน เงินบาปจะได้เป็นบุญกุศล แต่ไอ้ไข่กับหลวงพี่ก็จริงๆเลย เข้าใจหาวัน สงสัยวางแผนกันมาอย่างดี เอาเถอะ ท่านไปอาบน้ำอาบท่าเถอะ ใกล้จะได้เวลาไปบิณฑบาตแล้ว โยมเห็นในสภาพนี้พานจะตกใจ พระไม่รับคำจนอาบน้ำอาบท่าเสร็จ แต่งกายพร้อมเสร็จสรรพ เดินมายังหลวงตาที่รอหน้าประตูวัดอยู่แล้ว แสงอาทิตย์รุ่งอรุณวันใหม่ ค่อยๆสาดส่อง หลังจากเดินออกมา ไม่รู้อะไรดลใจทำให้พระใหม่หันกลับไปมอง เห็นพระรูปหนึ่ง ยืนอยู่ที่ประตูวัดด้วยรอยยิ้ม ก่อนแสงจะกลืนกินพระรูปนั้นหายไป ตัดภาพไปทางกุฏิพระใหม่ ฐานพระพุทธรูปด้านหลัง เปลือกหลุดล่อนเล็กน้อย เผยเนื้อในเป็นทอง จบ นิยายสั้นในครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น หากท่านผู้ชมชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ รักท่านผู้ชมทุกท่าน ไม่เชื่อ อย่าลบหลู่